สวัสดีเช้าๆจากรัฐ newmexico จ้า พามาชม ผัก หลังจาก ฝนตกนะ พริกตรงแตง อันนี้พริก จินดา นี่ก็จะเป็น พริกหยวกหวานนะ ตรงเตง ช่วงนี้ที่ รัฐ newmexico กำลังเก็บพริกแบบนี้ขายนะคะ เขาเรียกว่าพริกอันเนี้ย พริกหยวก อันนี้เผ็ดนิดหน่อยนะคะ โอ้ย ดกจนกิ่งติดดินเลย มันหนักนะทุกคน มันหนัก กิ่งเขาติดดินเลย แล้วเม็ดเขาก็เม็ดโตด้วยนะ แต่ถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อที่ อ่า Lowe's Store อ่ะทุกคน Lowe's Store มีขาย เผ็ด รับรองว่าเผ็ด นะ เผ็ดจริงๆนะเหมือนพริกขี้หนูสวนบ้านเรานั่นแหละ เผ็ดแบบนั้นเลย กินกับไส้กรอก กินกับแหนม กินกับลาบ โอ้ เข้ากัน นะ อันนี้ก็ดก ดกไม่รู้จะดกไปไหน เออ ดกตั้งแต่โคนมาเลยนะคะ เขาดกจริงๆนะ เขาดกของเขาจริงๆ แล้วเขาก็เผ็ดด้วย ทั้งดกทั้งเผ็ดนะ โอ้ ดก รอบต้นเลยนะ นี่ชื่อของเขา นี่ชื่อพริกนะ Mini Red Pepper เผ็ดนะทุกคน พริกเนี่ย เขาเอาไปดอง กินกับพิซซ่า ยิ่งเด็ดเขาก็ยิ่งออกนะ ฝนตกใส่อีกใบใหญ่เลย เด็ดไปเมื่อวานนี้ ถ้าตัวนี้ก็จะปล่อยให้เขาเป็นดอกนะคะ ผักชีลาว เขาเริ่มมีเพี้ยเราก็เลยไม่เก็บ เขาก็จะเป็นแบบนี้ พอไม่เก็บเขา เอามะเขือมาปลูกไม่ขึ้นแล้วมั้งเนี่ยมะเขือ เอามะเขือนี้มาปลูกไม่ขึ้นแล้ว สองอาทิตย์แล้วไม่ขึ้นแล้ว อันนี้เป็นขมิ้นนะ ขมิ้น จะดูซิว่า เขาจะทนหิมะไหม หิมะตก ตกหนักๆก็สองอาทิตย์อะดูซิว่าเขาจะทนไหมเดี๋ยวจะเอากล่องมาคลุม อันนี้ทนแน่นอน ทนหิมะ ตัวนี้ก็ทนสาระแหน่พวกสาระแหน่นี่ทนหิมะ เขาอาจจะ ต้นแห้งกังแล้วก็ ตายไปนะแต่เขาว่า ข้างล่างเขาน่ะเขาจะมีหัว อ่าเป็นหัวเป็นรากของ อ่าสาระแหน่อยู่เขาก็เลยรอดนะ สาเหตุที่เขารอดนะ ตะไคร้ ตะไคร้นี้ก็จะเก็บเข้าบ้านนะ ใส่ถังไว้เก็บเข้าบ้านเอาไว้กิน ว่าจะไม่ออกดอกซะและออกดอก อันนี้จะเป็น ไม่แน่ใจน่าจะเป็นพริกหยวกหวานใหญ่ๆ bell pepper จะเป็นขิงนะ นี่เป็นขิงนะ เริ่มออกหน่อละ ได้ดินได้อะไรเริ่มออกหน่อมาใหม่ละ อันนี้ก็คิดว่าจะตุยแต่ไม่ตุยนะคิดว่าเขาจะตายแต่ไม่ตายโหระพา รอด อันนี้ก็ถึง ยามที่เขาจะต้อง ไปนะ อันนี้ผักเพียว แล้วเขาก็รอดนะคะอ่า เห็นพี่ที่อยู่อังกฤษเนาะเขาบอกว่า ผักแพรวน่ะ มันทนหิมะปล่อยไปเลยเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่เพราะว่า อ่ามันจะคล้ายๆ กับสาระแหน่ เออแกก็เอาให้ดู นะมันก็รอดจริงๆ อ๋อมะเขือว้ายอันนี้เป็นมะเขือนี้ โอ้วาสนาได้กินมะเขือนี้ด้วย โอ้ย ดีใจดีใจ โอ้ยดีใจดีใจคิดว่าเป็นมะเขือม่วง คิดว่าเป็นมะเขืออ่า ที่นี่เป็นมะเขือม่วงแต่ที่ไหนได้ โอ้ยดีใจดีใจดีใจ ดีใจ นี่ก็จะเป็นดอก บานชื่น ผักเน่า นะอะโวคาโด ปล่อยเลยนะคะ ปล่อยเขาเลยอะโวคาโด นี่ต้นหอมแต่ปีที่แล้วนะทุกคน ก็ยังได้เก็บกินอยู่ ยังได้เล็ม ยังได้เก็บกินอยู่ ไม่ได้ซื้อมาเลย ปีนี้ไม่ค่อยได้ซื้อต้นหอมมาเลย อันนี้กระเทียม กระเทียมแต่ปีที่แล้ว ถอนไม่หมดมันก็ขึ้นมา ก็ปล่อยมัน อันนี้ก็ จะลองเอาไว้นอกบ้านนะคะ ตัดใบเขาออก แล้วก็เอากล่องมาคลุม ถ้าเกิดว่าหิมะมันตกเนาะ ลองดูว่ามันทนไหม หรือไม่งั้นก็เอาใส่กระถาง แต่พี่ๆหลายคนบอกว่าตะไคร้มันไม่ทนนะ เออ น่าเสียดายมันแตกกอ ก็นะ เดี๋ยวจะเตรียมกระถาง ถ้ามีดินเหลืออยู่ก็จะเตรียมกระถาง อุ้ย ออกกับเขาด้วย ต้นน้อยๆเนี่ย ต้นน้อยๆ ออกกับเขาด้วยเนี่ย ความสุขเล็กๆน้อยๆทุกคน อยู่ในต่างแดน รัฐ newmexico เนี่ย จะเป็นพื้นที่ทะเลทรายซะมากกว่า ปลูกอะไรก็ค่อนข้างที่จะขึ้นยากถ้าเป็นผักไทย ถ้าเราไม่รู้จักในการแบบว่าปลูกนะ ไม่ได้กินเลยล่ะ <laughs> จะได้กินแต่ผักบ้านเขานะ ผักไทยบ้านเรานะ ต้องไปหาซื้อกินที่ตลาด เพราะว่าเราไม่เข้าใจเนาะ คือปลูกผักไทยอะต้องเอาใจเขาหน่อย เพราะว่าอากาศมันไม่เหมือนกัน อากาศที่นี่มันไม่เหมือนกัน ถ้าปลูกช้า เออ ถ้าเราปลูกช้า เราก็ไม่ทันได้กินนะ หิมะมาก่อน ลมหนาวมาก่อน ก็ไม่ได้ทันได้กิน แต่ถ้าเราจับฤดูได้แล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ย ก็รีบลงเมล็ดลงปลูกก็จะได้กินนะ แต่ผักบ้านเขาอะนะ ถ้าเราไม่เรื่องมากนะ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ รสชาติเหมือนกันนะ เผ็ดเหมือนกัน อ้าว ไอ้เราก็คิดว่าเราถมดีแล้วนะ เออ ดินมันก็ไหลลงมา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร วันนี้พามาชมสวนผักนะทุกคน อัปเดต หลังฝนตกเนาะ ก็ชุ่มฉ่ำไปเลย เขาชุ่มฉ่ำไปเลย ขอบคุณทุกคนที่มาเยี่ยมหานะคะ ช่วงนี้ก็ถักงานเหมือนเดิมจ้า